สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือจี้
มาสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือจี้
มาสิ
มาแล้วมาแล้ว
Hi เซเบ้
เฮ้ย
ของอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Hi สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยกมือจี้
มาสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก้มหน้าน้อยหนึ่ง สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเอามือติ๊ดๆกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ทำตามทำตาม
อีกา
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 เหมาะขนาด
Makanan.
อีกาเหมาะขนาด
Ika makanan.
สุดยอด
สุดยอด
บักกล้วยเตด
Bakotit.
นี่ไง
สุดยอด
สุดยอด
บักกล้วยเตด
Bakotit.
อีกาเหมาะขนาด
ภาษาเหนือวันละคำ
สุดยอดบักกล้วยเตด
สุดยอด Bakotit.
กูจอบเยี่ยม
เยี่ยม
เออ <laughs> เอาไปกินเนอร์แบ่งกินเนอร์